สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ OMK Podcast ช่องที่จะชวนทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ K-POP นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่น่าสนใจเนี่ยเราจะหยิบยกเรื่องราวเหล่านั้นมาพูดให้ทุกคนฟังมาเล่าให้ทุกคนฟังผ่านช่อง OMK Podcast นะครับและในคลิปนี้นะครับเรื่องราวที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังมาชวนทุกคนคุยเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ SORN นะครับอดีต member ของวง CLC นะครับตอนนี้นะครับ SORN เนี่ยได้มีการประกาศนะครับว่าตัวเองเนี่ยได้หมดสัญญากับทางค่าย Cube Entertainment เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ย SORN ก็ถือได้ว่าเป็นอดีตสมาชิกจากวง CLC เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย SORN ก็ได้มีข่าวดราม่ามากมายนะครับตามเข้ามาและล่าสุดนะครับก็เป็นการดราม่าเกี่ยวกับการรีวิวสกินแคร์ของ SORN นะครับที่มีเรื่องราวของนักแสดงในซีรีส์ชื่อดัง Squid Game นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจนเกิดเป็นดราม่าใหญ่โตไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ย SORN ก็ได้มีการประกาศออกจากค่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและหลังจากนี้นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่า SORN เนี่ยจะเป็นไปต่อในทิศทางไหนนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะมาชวนทุกคนนะครับพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวเรื่องนี้ของ SORN กันนะครับว่าหลังจากที่ SORN เนี่ยได้มีการออกจาก CLC แล้วก็ออกจากค่าย Cube Entertainment แล้วเนี่ย SORN เนี่ยจะสามารถเดินทางต่อไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับและหลายคนเนี่ยก็ยังมีการคิดว่า SORN นะครับอาจจะยังหาค่ายใหม่นะครับเพื่อที่จะเซ็นสัญญาเป็นศิลปินเดี่ยวต่อไปแล้วก็เดินทางต่อในสายศิลปินเดี่ยววงการ K-POP ต่อไปนะครับเพราะว่า SORN เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีฐานแฟนคลับจากวง CLC กันมาอยู่บ้างนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักแล้วก็ชอบในสไตล์การร้องเพลงหรือว่าน้ำเสียงของ SORN เวลาที่ร้องเพลงนะครับและบวกกับทาง CLC เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวงที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงมากๆในเกาหลีอีกวงหนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยฐานแฟนคลับของ CLC เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีเยอะพอสมควรนะครับรวมไปถึงฐานแฟนคลับของตัว SORN เองด้วยนะครับการที่ SORN เนี่ยจะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวนะครับในเกาหลีเนี่ยก็อาจจะทำได้ไม่ยากนะครับแต่ก็ยังมีหลายๆคนนะครับที่ออกมาบอกว่าการที่จะเป็นศิลปินเดี่ยวในเกาหลีนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและยิ่งเป็นต่างชาติด้วยนะครับการที่จะได้เดเดี่ยวเนี่ยถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆหากว่าไม่มีฐานแฟนคลับมากพอหรือว่าความสามารถไม่มากพอเนี่ยก็อาจจะไปต่อได้ยากหน่อยนะครับสำหรับการที่จะเดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวในวงการ K-POP นะครับและก็ยังมีอีกคอมเมนต์ในส่วนหนึ่งนะครับที่คิดว่า SORN เนี่ยอาจจะเดินทางกลับมาอยู่ในประเทศไทยนะครับมาทำงานที่ไทยนะครับอาจจะทำงานในวงการบันเทิงไทยหรือว่าอาจจะมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินนะครับในค่ายในประเทศไทยนี้ด้วยนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย T-POP ในประเทศไทยนะครับก็ถือได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นมากๆนะครับมีหลายๆวงเนี่ยเดบิวต์มาเป็นศิลปิน T-POP นะครับรวมไปถึงศิลปินเดี่ยว T-POP ด้วยหาก SORN เนี่ยกลับมาอยู่ที่ไทยแล้วก็เซ็นสัญญากับค่ายใดค่ายหนึ่งในไทยตอนนี้นะครับและหลายคนก็คิดว่า SORN เนี่ยอาจจะไปได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จในการเป็นศิลปิน T-POP ในประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงตอนนี้นะครับ SORN เนี่ยก็ยังมีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มียอด Follow มียอด Subscribe ใน YouTube เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับแถม SORN เนี่ยก็ยังพูดได้หลายภาษาด้วยนะครับดังนั้นเนี่ย SORN อาจจะกลับมาอยู่ที่ไทย หรือว่าอาจจะอยู่ที่เกาหลีต่อเพื่อทำ YouTube Channel ของตัวเองต่อไปก็ได้นะครับ อาจจะมีการรับรีวิวสินค้า หรือว่ารับสปอนเซอร์เข้ามาในช่องของตัวเองนะครับ แค่นี้สรก็สามารถที่จะใช้ชีวิตทำงานอยู่ได้อย่างสบายแล้ว นี่ก็เป็นความคิดเห็นของหลาย ๆ ฝ่ายนะครับ ที่ออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสรนะครับ หลังจากที่สรเนี่ยได้มีการจบสัญญานะครับ การเป็นศิลปินของค่าย Cube Entertainment นะครับ แล้วก็ได้ประกาศออกมาจากวง CLC นะครับ และทุกคนที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วครับ คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวเรื่องนี้บ้าง มีความคิดเห็นว่าสรเนี่ยจะไปในทิศทางไหนหลังจากที่ได้ประกาศออกจากค่าย Cube Entertainment แล้วก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ และใครที่เป็นแฟนคลับของสรแล้วก็ CLC เนี่ยก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้สรกันนะครับ มารอดูกันว่าหลังจากที่สรเนี่ยได้มีการออกจากค่ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยสรจะเดินทางต่อไปในทิศทางไหนนะครับ ก็มาคอยลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสรกันดีกว่านะครับทุกคน หากว่ามีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสรแล้วก็ CLC มาเพิ่มเติมอีกเนี่ยเราก็จะนำมาทำคลิปพูดคุยกับทุกคนมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้OMK Podcast ไว้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับ คลิปนี้นะครับเราขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ